โอ้ย เมื่อวานนี้ไปหาเห็ดก็ไม่ได้ทุกคนไปหาเพราะว่าเห็นเพื่อนๆโพสต์ลงเฟสพอเฮาไปหานะไม่ได้สักดอกขนาดไปหาตรงที่มันเคยออกไปหาไม่ได้แต่ว่าวันนี้ซื้อมาแล้วแหละโลครึ่งจริงๆก็ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปรอบหนึ่งแล้วเราก็จะมาแกงอีก
ที่ บุก ข นะ อ๋อ แกง
แต่ว่าจะมาทำตำมาม่าด้วยอยากกินเลยจะมาเก็บผักก้านจองแล้วก็ผักบุ้งไปใส่ด้วยผักกระถินนี่เอาไปกินกับเนาะเพราะว่าชอบมากเวลาจะทำอะไรกินเนี่ยเก็บของในสวนเกือบครบเลยนะทุกคนที่บ้านเฮาน่าจะเรียกว่าเห็ดผึ้งข้าวมันอาจจะดำหน่อยนะ
ก็ ส่วน เวลา เห็ดอันนี้ ดอก
แต่ว่ามันไม่ได้เปื้อนอะไรมันโดนลมโดนเราจับมันก็จะดำๆแต่ว่าข้างในมันยังขาวๆอยู่นะล้างน้ำประมาณ
ให้ ล้าง
3-4 น้ำเลยเห็ดผึ้งนี้มีหลายชนิดมากเลยนะทุกคนตัวชอบทุกเห็ดเลย
เลย ส่วน
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินเห็ดมาก
ยิ่ง
ตอนท้องน้องเชอนะทุกคนตอนนั้นยิ่งกินบ่อยจะได้ตั้งชื่อลูกว่าน้องมัสลูมหรือว่าน้องมาริโอนั้นกินทั้งเห็ดผึ้งแดงเห็ดละโงกเห็ดปวกตับเต่าแล้วก็เห็ดอะไรที่เขาเอามาขายอะคือซื้อหมดเลยเฮานี่เป็นคนหนึ่งที่เอาชนะหลายๆอย่างได้นะแต่ว่าเรื่องกินนี่ไม่ได้สักทีถามว่าทำไมไม่อ้วนอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กินมันเยอะหวานก็ไม่ได้กินบ่อยขนมอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้กินพวกของทอดๆก็ไม่ค่อยได้กินมากชอบกินเห็ดหน่อไม้ส้มตำผักอะไรพวกนี้แต่ว่าผอมอย่างเนี้ยไม่ใช่ไม่มีพุงนะทุกคนมีพุงหมาน้อยอยู่ตื่นเช้ามันก็แบนอยู่แต่ตอนแบบกลางคืนตอนกินข้าวอิ่มๆนี่สิตอนนี้อยากลดแค่พุงแหละแต่ว่าห้ามใจไม่ได้แพ้ของอร่อยจริงถ้าเป็นไปได้นะอยากให้ตัวเองชอบกินของที่มันจืดๆเพราะว่าปรุงเยอะมันก็น่าจะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ตอนนี้คิดว่าตัวเองติดหวานติดเค็มหวานก็คือไม่ได้กินขนมอะไรนะแต่ว่ากินผลไม้หวานๆแล้วก็เวลาเนี่ยตำส้มตำก็ชอบใส่หวานๆออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็เค็มๆนิดนึงแล้วก็เผ็ดๆเพราะว่าชอบรสชาติที่มันจัดจ้านเข้มข้นและเห็ดแว่นก็ต้มทิ้งไปน้ำหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าต้มออกมาแล้วมันแดงดำๆแดงๆตำมาม่าก็จะมีไอ้ถั่วฟักยาวลวกด้วยนะทุกคนแล้วก็มีมะเขือเปราะมะเขือเทศปลาหมึกกรอบมีหยอมีลูกชิดมีฮอทดอกอะไรอย่างนี้ใส่ไปได้เลยเด้อว่าเฮาไม่มีเนาะเฮาไม่ได้ซื้อมาไว้เฮาก็เลยตำแบบธรรมชาติตำไปตำมาชิมดูแล้วมันก็แปลกๆอ๋อลืมใส่มะนาวนี่เองเห็นไหมทุกคนตำออกมาแล้วมันก็น่ากินอย่างนี้เลยแล้วปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่
เกือบ ตอน เห็ด คือ แล้ว แล้ว พวก แล้ว ส่วน ตอน ตอน ใจ ตอน ติด อ่อน นี่ ถ้ามี แต่ เลย เอง
FC เอาให้ก็อร่อยนะแต่ว่ายังกินไม่หมดมาม่าเสร็จแล้วเดี๋ยวแว่นจะขอไปกินตำมาม่าก่อนอ้าวลืมใส่เจียวกระเทียมค่ะทุกคนอันนี้ใส่แล้วทำให้อร่อยขึ้นเด้อคนเดียวไม่หมดแน่ๆเอาไปปันน้องกินอย่างเคยนั้นก็จะมาปรุงเครื่องใส่แกงเห็ดของเราแดกเกลือแป้งนัวแล้วเวลาแกงเห็ดเพิ่งก็จะใส่เป็นผักติ้วติ้วก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงไม่เปรี้ยวมากแกงเห็ดสุกแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปเพื่อให้มันหอมขึ้นเวลาต้มเห็ดป่าอะไรพวกนี้แว่นจะต้มนานมากเลยนะทุกคนสุกแล้วมันก็น่ากินอยู่เด้อสำหรับคนที่เคยกินก็บอกว่าแซ่บขนาดสามีเราที่เขาไม่ค่อยได้กินเขาก็ยังบอกว่าแซ่บเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อบาย
ตำเลย กิน จาก ปลา ผัก พอกเนาะ ขึ้น นี่ ผ่านแล้ว โอ สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ